สบายดีทุกคน มา มา มาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำป่นปลา สปป ลาว แซ่บๆ กินนำกัน ก่อนอื่นหมดเฮาก็ไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ น้ำฟดดีแล้วเฮาก็เอาหัวสิงไคใส่ลงไป ใส่ใบขี้หูดลงไป เกลือ1บ่วงน้อย หรือว่า1ช้อนชาเนาะ แล้วก็ปลานิลข้อยใส่นี่2 กิโลกรัมเด้อพวกเจ้า ปลานิลนี่เฮาต้มบ่ได้ยากเด้อพวกเจ้า 30 นาทีมันก็สุกแหละ อัดฝาหม้อเมี้ยนให้มันฟดๆ แล้วก็ได้ บัดนี้มันแล้วแล้วเฮาก็เสิร์ฟมาใส่ชาม เก็บใบขี้หูด หัวสิงไคออก เพราะว่าเฮาใส่เพื่อความหอมมันซื่อๆ เนาะ บัดนี้เฮาก็เอามาบด ถ้าไผบ่มีเครื่องบดก็ใส่ครกตำเอาเด้อพวกเจ้า บ่มีปัญหา อันนี้ข้อยใส่แกงแดง 500 กรัม คนไปเรื่อยๆ พวกเจ้า อย่าสู่ปามันได้ มันสิติดหม้อ ใส่ไฟอันกลาง บ่ต้องใส่ไฟแฮงหลายมันสิไหม้ แล้วก็ใส่ใบขี้หูดลงไปเพิ่มความหอม คนไปประมาณ 10 นาที จนว่ามันมีกลิ่นหอมขึ้นมาเนาะ แล้วก็เฮาก็ใส่ปลานิลที่เฮาบดไว้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปจนมันเข้ากันเบิดทุกอย่าง แล้วก็มันหอม กลิ่นมันหอมดี ข้อยคั่วมานี่ก็ประมาณ 10 นาทีแล้วพวกเจ้าเอ๋ย กลิ่นมันก็เริ่มหอมขึ้นมาใส่ดังแหละ แล้วมันก็ได้แหละพวกเจ้า อันนี้เป็นน้ำที่ข้อยต้มปลาหั้นนะพวกเจ้าเอ๋ย แล้วก็เอาแกงแดงกับปลาตัวที่เฮาคั่วน่ะใส่ลงไปเลย อันนี้ข้อยมาเปลี่ยนใส่หม้อใหญ่เนาะ หม้อตัวนั้นมันน้อยโพด เปลี่ยนใส่หม้อใหญ่เพื่อมันสิได้คนสบายกว่า เปิดไฟขึ้นพวกเจ้า เปิดไฟขึ้นเพื่ออันเฮาสิต้มให้มันฟดเนาะ แล้วก็เฮาก็ใส่เกลือลงไป 1ช้อนโต๊ะ แป้งนัว1ช้อนโต๊ะ แป้งนัวนี่ถ้าไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพวกเจ้า แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้อยใส่น้ำปลาแดก 10ช้อนโต๊ะ คนมันให้มันเข้ากัน แล้วก็ถ้าให้มันฟด ใส่น้ำกะทิลงไป 1000 ml คนส่วนผสมให้มันเข้ากัน อันนี้แม่นข้อยใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ลูกชิ้นปลานี่แล้วแต่ความชอบเด้อพวกเจ้า แล้วแต่ความมัก ไผมักหลายก็ใส่หลาย อันนี้ข้อยยังสิไปใส่ไส้เพิ่มอยู่ ข้อยก็เลยใส่ส่ำนี้ก็พอแล้ว ปะให้มันฟดแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยเด้อพวกเจ้า น้ำข้าวปุ้นปลา สปปลาว ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพวกเจ้าเด้อ แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย